สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิมรพัฒน์ศรีน้อย กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านควนสูง วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่อง ช้างเกเร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อนกและแม่นกทำรังอยู่บนต้นไม้ใกล้ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง เช้าวันหนึ่ง มีช้างเกเรเดินผ่านมา มันเที่ยวหักโค่นต้นไม้ตลอดสองข้างทางที่มันเดินผ่าน นกทั้งคู่จึงรีบไปขอร้องช้างว่า คุณช้างโปรดอย่าหักโค่นต้นไม้ที่มีรังและลูกของเราเลย แต่เจ้าช้างเกเรไม่ยอมฟัง มันเอางวงรัดและโยกต้นไม้จนหักและลูกนกตกลงไปในแม่น้ำจนจมน้ำตาย จากนั้นนกทั้งคู่จึงพากันไปเล่าเรื่องให้สัตว์อื่นๆฟัง เจ้าเม่นและเจ้าผึ้งต่างรับปากว่าเราจะช่วยท่านลงโทษมันเอง บรรดาสัตว์ทั้งหลายจึงไปหาเจ้าช้างเกเร พร้อมบอกว่า เจ้าช้างใจร้าย เจ้าจะต้องถูกเราลงโทษ ขณะนั้นเอง ผึ้งรอจังหวะเข้าไปต่อยลูกในตาของช้างจนบอดสนิท จากนั้นเม่นจึงวิ่งเข้าไปสลัดขนใส่อุ้งเท้าช้าง มันร้องด้วยความเจ็บปวด ตามันบอดทำให้มันวิ่งเปะปะ ชนต้นไม้จนเกือบถึงหน้าผา เมื่อมาถึงหน้าผา มันจึงก้าวเท้าตรงไปข้างหน้าและตกหน้าผาตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ขอบคุณครับ